สวัสดีครับผมโอมนะครับแอดมินเพจ Honda Used Car Thailand ครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถมือสองนะครับสภาพสวยๆสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้เนี่ยจะเป็น Honda Brv นะครับ หนึ่งจุดห้า Sv รุ่นท็อปนะครับปี สองพันสิบหก ครับ ก็จะเป็นรถ ครอบครัวนะครับอเนกประสงค์ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ารถคันนี้น่าสนใจยังไงบ้างครับ เรามาดูรอบๆคันกันนะครับ Brv คันนี้นะครับก็เป็นสีขาวมุกครับ ตัวออปชันที่ให้มาครับก็ไฟตัดหมอก จากโรงงานกุญแจ smart keyless ครับตัวนี้ ตัวนี้มีตัว เหล็กมาให้ข้างบนนะครับสามารถใส่ rack หลังคาได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง มาแล้วนะครับ Airbag เอ บี เอส ครับอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่นนี้ คันนี้นะครับก็รองรับน้ำมัน อี แปดห้า ครับ ด้านท้ายนะครับมีกล้องหลัง เดี๋ยวผมพาชมนะครับตัวห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเขาเนี่ยว่า มีพื้นที่เก็บของไงได้บ้างนะครับเวลาพับเบาะขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่นะครับ เบาะสามนะครับแถวสามมุมพับ ขึ้นไปก็ พื้นที่เก็บของก็เพิ่มขึ้นมาได้เยอะเลยครับ แอร์ตอนกลางนะครับสำหรับผู้โดยสารก็เป็นรถครอบครัวนะครับไม่ต้องกลัวร้อนครับแอร์ถึงด้านหลังอยู่แล้วแน่นอน ผมพับเบาะลงให้ดูนะครับ เวลาพับเบาะแถวสามลงมานะครับ ก็จะได้พื้นที่นะครับนั่งได้ประมาณนี้ครับผม แอร์แถวหลังครับก็จะมีสวิตช์ปรับนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังตรงนี้ครับ สำหรับ ครอบครัวนะครับขนาดกลางๆเนี่ยนั่ง สี่ห้า คน หก คนนะครับ ซื้อคันนี้ไปก็ เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ คันเดียวได้ครับไปด้วยกันได้หมด คันนี้จะเป็นพุชสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูนะครับเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์อยู่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโล คันนี้ใช้เงินออกรถน้อยครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ มีกล้องหลัง ผมไปดูด้านหลังให้นะครับ นั่งสบายนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง iVTEC นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย สะอาดมากๆเลยครับคันนี้สำหรับลูกค้าที่หารถ ครอบครัวนะครับอเนกประสงค์อยู่เนี่ย สามารถจุของใส่ของได้เยอะนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากๆครับ ลองเข้ามาชมลองมาสัมผัสดูได้นะครับแต่ผมแนะนำรถให้ครับ ก็อันนี้เป็นบริเวณ โชว์รูมนะครับก็ยังมีรถให้ลูกค้าเลือกอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็มีรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับผม ครับจากที่ได้ชมนะครับคันนี้ Brv คันนี้เนี่ย ก็ผมมีโปรโมชั่นให้นะครับ จะเป็นดอกเบี้ยพิเศษครับสี่ปีอยู่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าเนี่ยที่ อยากชมรถคันนี้ตัวจริงชมได้ที่โชว์รูมสมิธฮอนด้าพัฒนาการครับปากซอยพัฒนาการสามสิบครับ หรือว่าโทรติดต่อโอมนะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ครับโชว์รูมเนี่ยเปิดทุกวันครับเป็นศูนย์บริการ Honda นะครับโดยตรงอยู่แล้วนะครับมีรถมือสองขายมีป้ายแดงขายมี service นะครับให้ลูกค้า สำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็ ทุกวันเลยเข้ามาได้เลยครับผมอยู่ทุกวัน นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ